ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่ได้มาร่วมงาน Pride Month นะคะ ของพี่เกดวันนี้ที่ Central World ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็อยากจะมาเป็นแบบว่าสีสันหนึ่งในงานทุก ๆ ปีเลยนะคะ เพราะว่าไฮดี้ก็ชอบอยู่แล้วที่จะได้มาร่วมงานแล้วก็ได้มาเป็นอีกหนึ่งสีสันของงานค่ะ แล้วก็เราเองก็มีเพื่อน แอล จี บี ที คิว ค่อนข้างเยอะก็เรียกร้องให้มาแบบตลอดอยู่แล้ว เราเรียกร้องสิทธิ์ให้กับ แอล จี บี ที คิว ทุกคนมาตั้งแต่เริ่มงานนะคะ ก็ดีใจที่ปีที่ สอง วันนี้ก็คือปีที่ สาม มาอีก ก็ยังได้มีโอกาสมาอีกค่ะ ก็ดีใจค่ะ
อ่ะอ่ะถามหน่อยก่อนหน้านี้ไม่เห็นหน้าเราออกงานเลย เป็นเพราะอะไรยังไงเอ่ย
โอ้ยจะเรียกว่ายังไงดี หนูก็อยากออกทุกงานนั่นแหละ แต่ก็ก็ก็เข้าใจค่ะว่าเราเองก็อาจจะต้องมีการรอโอกาสต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็รู้ว่าเอ่อว่าเราเนี่ยก็เป็นรองอ่าเราก็เป็นรองแล้วก็เข้าใจว่าเราก็แบบว่าต้องรอโอกาส แล้วก็วันนี้ก็เป็นอิสระแล้ว เรียกว่าเป็นอิสระแล้วก็ดีใจที่ได้ออกมาร่วมงานในที่สุด finally
เออแต่ก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวมาว่าเหมือนเราอ่ะโดนดองจากอดีตต้นสังกัดด้วย
อ่า
ยังไงชี้อยากจะชี้แจงอะไรก่อนไหม
ก็เอ่ออาจจะด้วยปีหนูที่ก็มีคนที่เขาแบบ famous มาก ๆ อยู่แล้ว อย่างพี่ฟ้าชาลอตนะคะ ก็เข้าใจได้แล้วก็ไฮดี้เองก็มีงานมาเรื่อย ๆ ก็อาจจะน้อยลงตามตาม step นะคะไฮดี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่ายังไงเหมือนกัน แต่ก็รู้สึกว่าเอ่อพี่ๆเขาก็น่ารักกับเราค่ะ ก็ก็ก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้ร่วมงาน แล้วก็ดีใจที่ได้หมดสัญญากันอย่างอย่างดี จบกันด้วยดี
แอบแอบน้อยใจมาว่าเราเป็นรองหนึ่งแต่ว่างานเราแบบแทบจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ก็มีน้อยใจไหมเหรอคะ หนูก็ก็อาจจะมีบ้างแหละ มันก็ต้องมีกันบ้างที่จะมีความรู้สึกน้อยใจ แต่ว่าก็ก็เข้าใจอะไรต่างๆ นานาอย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจว่าพี่ๆเขาก็ให้โอกาสเราเยอะแล้วเหมือนกัน แล้วไฮดี้เองก็มาไกลมากๆ แล้วเชื่อว่าพี่พี่ณวัฒน์เองก็ก็แบบว่าผลักดันเราเท่าที่เท่าที่พี่เขาทำได้เราก็เข้าใจ แล้วก็พี่เขาก็อวยพรเหมือนกันค่ะ ตอนที่หนูแบบไปขอบคุณสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่ณวัฒน์ก็อวยพรขอให้แบบหนูได้เติบโตก้าวหน้าต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าแบบจบสัญญากันด้วยดี
ใช่ หนูก็ทักไปขอบคุณพี่ณวัฒน์เหมือนกันค่ะ
อืม หลังจากนี้ก็มีบอกว่าเราจะกลับมาเฉิดฉาย
ใช่
อีกครั้งหนึ่ง
อยากกลับมาเฉิดฉายมากค่ะ ขอโอกาสจากแม่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ผู้จัดก็ใครนะคะ มีงานอะไรให้เรียก cast หนูได้เลยนะคะ หนูพร้อมไปทุกงานเลยค่ะ บอกเลยว่าชอบงาน acting มากๆ งานแสดงหนูชอบมากค่ะ
เห็นว่ามีแม่แม่จีบจะกลับขึ้นไปเวทีใหญ่อีกเวทีหนึ่ง
ใช่ ก็ต้องยอมรับว่าก็มีจีบค่อนข้างจะเยอะอยู่
ใช่ด้วย
<laughs> ทุกครั้งที่หนูไลฟ์เนี่ยก็จะมีคนถามตลอดอยู่แล้วค่ะ ว่าแบบจะไปไหนยังไงไปต่อกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกเลยว่าเราเองก็อยากโบยบิน เราเราเองก็อยากจะเป็นดาวอ่าหนูก็คิดว่าถ้ามีโอกาสที่ดีในวันหนึ่งก็ก็อาจจะค่ะ เพราะตอนนี้ก็มีการแบบว่าแม่แม่ก็ถามถามปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่ะฟังฟังลองคิดลองอะไรดู ยังไม่ได้ตัดสินใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แต่ว่าต้องกลับมาอยู่บนเวทีอีกครั้งแน่
เราก็รู้สึกว่าเวทีมันก็เป็นที่ของเราด้วย แล้วก็ยอมรับว่าตอนที่เราได้มีโอกาสยืนจับมือเนี่ย เราก็คาดหวังไว้ค่อนข้างมาก เราก็มีความรู้สึกว่าในวันหนึ่งถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ ก็อยากจะให้ชื่อที่ถูกเรียกในวันนั้นเนี่ยเป็นชื่อเรา
ๆอืม
ใช่ ก็ยังมีความแบบหวังอย่างนั้นอยู่ค่ะ
คือเหมือนตอนนั้นชีวิตมันยังไม่ complete
ใช่ มันก็เหมือนมีแบบ feel เป็นแผลใจหรอ มันก็มีความแบบร้องไห้ sad หนักเหมือนกันนะ ช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะแบบมีโอกาสได้แบบเอื้อมถึงบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือเราใกล้มากๆ ตอนนั้นเราใกล้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
แล้วหลังจากนี้อยากจะใช้นามสกุลอะไรต่อท้ายดี
ว้ายนามสกุลอะไรเหรอคะ ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้คิดมาเลยค่ะ
คิดตอนนี้เลย
นามสกุลอะไรดีคะทุกคน
เออ
คิดตอนนี้เลย
ก็ก็
เรียกว่าอะไรดี
รอโอกาสแล้วกันค่ะ รอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไฮดี้จะได้ไปลิขิตอยู่ที่ไหนอ่ะเราพูดตรงนี้ดีกว่าว่าเราจะได้ไปโบยบินที่ไหน เพราะว่าเราก็เราก็โบยบินมาค่อนข้างสูงแล้ว เราก็รู้สึกอยากจะสูงขึ้นไปอีก อยากจะได้แบบว่าตำแหน่งแบบชนะเลิศไปเลย เพราะถ้าทำได้ก็อยากจะทำให้มันไปสุด อยากให้แม่ๆทุกคนแบบ congratulations และดีใจกับหนูอะไรอย่างเงี้ย
อย่างช่วงที่หายไปมันไปซุ่มซ้อมเตรียมตัวเพื่อที่กลับมาให้มันเต็มพลังมากขึ้นไหม
มีซุ่มซ้อมเหรอคะ
เตรียมตัวอะไรให้มันมากกว่าครั้งที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือยังอ่าพูดตรงๆก็ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าเราจะเตรียมตัวค่ะ เพราะว่ามันด้วยความที่มันยังไม่ final แต่ถามว่าเตรียมตัวในเรื่องของอย่างอื่นเนี่ยก็มีค่ะ เรื่องหุ่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย หนูก็พยายามฝึกฝึกซ้อมแบบว่าให้ตัวเองมีหุ่นที่ดี เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ให้ที่น้ำหนักขึ้นเยอะมาก แล้วเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราแบบตัดสินใจปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องแบบหุ่นกลับมาให้มันแบบดีให้ได้ แล้วก็อีกอย่างให้ที่รู้สึกว่าให้ที่ฝึกซ้อมในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ตอนนั้นหนูเป็นเด็กต่างจังหวัดคนนึงเลยที่แบบเข้าเมืองกรุงมาประกวดเราใหม่มาก เหมือนทุกคนเห็นไฮดี้แบบ performance ขนาดนั้น แต่จริงๆแล้วมันคือเวทีแรกของหนู หนูไม่เคยมีประสบการณ์และรวมถึงการใช้ชีวิตด้วย หนูไม่ได้มีแบบเอ่อประสบการณ์มากพอที่จะมารู้ความรู้ต่างๆ ที่จะมาแบบว่าทำทุกอย่างให้มันเป๊ะๆ เรารู้สึกว่าเราอะเก็บเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตเพื่อที่วันหนึ่งพอเราโตขึ้นเนี่ย เราจะได้ complete ไปเลยเมื่อเมื่อเราตัดสินใจไปอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเราวันนี้ก็คือเหมือนโตกว่าเราในวันก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ใช่หนูมีหนูรู้สึกว่าหนูเจอแบบหลากหลายมากขึ้นทั้งในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรความรู้ความสามารถประสบการณ์ต่างๆ หรือว่าในรูปแบบที่มันแบบลึกซึ้งกว่านั้นหนูก็เจอมาค่อนข้างเยอะกว่าเดิมเยอะมาก เราไม่ได้วิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะให้ที่รู้สึกว่าสิ่งนี้แหละจะเป็นแบบสิ่งที่จะทำให้หนูเนี่ยพัฒนามากขึ้นได้ในในครั้งต่อไปค่ะ
แปลว่าความพร้อมในวงการบันเทิงคือเหมือนเราแบบพร้อมมากตอนนี้
ใช่พร้อมมากค่ะ
เอ อ
มาเลย
เออ เข้ามาเลย
<laughs> ใช่ งานเข้ามาเลยค่ะ
มีมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะแบบจะกลับไปประกวด
อุ๊ยกี่เปอร์เซ็นต์เหรอคะ ณ เวลานี้ ถ้าถามหนูว่ามีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่หนูให้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ละกัน ถ้าถามหนูตามหลักความเป็นจริงเลยนะคะ แต่ถ้าถามใจหนูเนี่ยมัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่เรารู้สึกแบบ เออ มันก็เป็นความฝันหนึ่งที่เราอยากจะ compete จริง ๆ แต่ว่าตอนนี้ที่ตอบ หกสิบ เนี่ย เพราะว่าเราก็อยากจะไปเฉิดฉายในการเป็นนักแสดงด้วย ถ้าเกิดทำได้ เพราะหนูเองก็เป็นคนแบบ อย่างที่ทุกคนเห็นผลงาน อย่างที่หนูได้ไปเล่น Gap the Series เอย Show Me Love เอยหนูไปเล่นแบบภาพยนตร์มา หนูได้รับเกียรติได้รับโอกาสต่างๆทำให้เราได้โชว์ฝีมือ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย คนเห็นความสามารถเราเยอะเหมือนกันนะ เราก็อยากจะไปต่อในเรื่องนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามีคนผลักดันอย่างเงี้ยค่ะ